ค่ะวันนี้เราจะมาแกงคั่วขนุนกันนะคะ ค่ะเราใส่น้ำมันลงไปประมาณหนึ่งทัพพีค่ะ แล้วเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไปค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ ค่ะ พอเราเจียวหมูสามชั้นให้น้ำมันออกมาบ้างนะ แล้วเราก็ใส่พริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ เราใช้พริกแกงเผ็ดประมาณขีดครึ่งนะคะ ค่ะ เราผัดพริกแกงเผ็ดให้หอมนะคะ เดี๋ยวเราเติมน้ำลงไปนิดหน่อยค่ะ ค่ะ พอเราผัดพริกแกงเผ็ดหอมดีแล้ว เราก็ คนหมูรวมไปเลยค่ะ ค่ะ พอเราผัดได้ประมาณแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราก็นำขนุนค่ะ อันนี้เป็นขนุนเราต้ม ต้มแล้วนำมาหั่นนะคะ หั่น หั่นให้ป่นๆแบบนี้ค่ะ เราจะต้มเละประมาณแค่นี้นะคะ ต้มให้เละนิดหน่อยค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะ เราใช้ขนุนหนึ่งกิโลนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงด้วยเกลือป่นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำปลาประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะ เราจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยนะคะ เราจะให้พริกแกงกับขนุนเข้ากันดีค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาปรุงด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มาใส่ผงปรุงรสนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ใบมะกรูดหั่นฝอยนะคะ ค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงคั่วขนุนค่ะ ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ